สวัสดีค่ะก็ <laughs> มีหลายสีเลยวันนี้เราก็จะมาปั้นอมยิ้มกันนะ ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันแค่ทำเป็นเส้นๆ แล้วก็เอามาม้วนๆแล้วก็ เอามาทำให้มันวงกลม แล้วก็เสียบไม้เข้าไปแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็อันดับแรกก็เอาสีแดงขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็มาตัด ให้ประมาณเท่านี้นะ เล็กๆแบบนี้ มาปั่นให้เป็นท่อนยาวๆเลย ปั่นท่อนยาวๆเลยนะ เพราะยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องม้วนเข้าไปอยู่ดี นี่ได้แล้วเส้นหนึ่ง เอาไปวางไว้ก่อน แล้วก็ เส้นที่สอง สีส้ม อันนั้นสีแดงนะ อันนั้นคือสีแดง แบ่งมานิดนึง ประมาณนี้ สีส้มเหลือนิดเดียวเอง อ่ะไม่เป็นไร ปั่นไป ปั่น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 สีส้มให้มันยาวเท่าสีแดงเลย ปั่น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  นี่ยาวเท่ากันหรือยัง อ่ะ ยาวกว่านิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร อ่ะต่อไปเป็นสีเหลือง โอเค แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนเดิมเลย นี่เอามาปั่นเป็นเส้นยาวๆนะ ทำให้มันเท่ากับเส้นสีส้มแล้วก็สีแดงแล้วกัน ถ้าเกิดดินไม่พอก็ทำเส้นให้เอามาวัดกับอันนั้นแล้วก็ทำเส้น อีกเส้นหนึ่งแล้วก็มาต่อกันอย่างนั้นก็ได้ เนี่ย น่าจะใกล้ๆกันแล้วมา อ่ะพอแล้ว ดูซิ ได้แล้วล่ะ ติดกัน เก็บสีเหลือง ต่อไปเป็นสี เขียวนะ เดี๋ยวนะ แดงส้มเหลืองเขียวฟ้าม่วงชมพูโอเค ไม่มีชมพูหรอกแต่เพิ่มขึ้นมาเอง ไหนเขียว สีเขียว ติด โอเคไปปั่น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  เบี้ยวเลย ปั่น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  โอเค มันยาวไว้ดึงเหาะ โอเค เก็บสีเขียวเลย ได้แล้ว น้องอย่าสั่น น้องส้มเหลืองเขียวฟ้า โอเค ฟ้าแล้วก็ม่วง แล้วก็จบแล้ว แล้วก็จะมาต่อกัน กล้องไม่โฟกัส ได้แล้ว อุ๊ย หล่น แล้วก็มาปั่นปั่นปั่นเหมือนเดิมเลย ปั่น ปั่นให้เท่าเส้น ทั้งสี่เส้นตรงนั้นเลย อีกนิดเดียว จะได้ไหมเนาะ น้องสีฟ้าจะยาวถึงไหม โอเค ต่อไปสีสุดท้าย สีเนี้ยเราไม่ได้ใช้ในอันนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเอาไปทำอะไร มีสีเขียวอันนั้นด้วยนี่นะ นี่มีสีเขียวอันนี้ด้วย แต่ทำสีม่วงก่อนละกัน ชอบสีม่วงสวยดี ลืมไปเลยเมื่อกี้มองไม่เห็น ปั่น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  โอเค แล้วก็สีเขียวนี้ <laughs> ตอนแรกเราไม่เห็น เหลือสีม่วงนิดหนึ่งด้วย โอเค เอามาปั่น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  อันนี้คือสีสุดท้ายจริงๆแล้วแหละ ปั่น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  อุ้ยอุ้ย น้องมารวมกันแล้วอ่ะ แล้วก็มา mix กันจ้า เหลือสุดท้ายน้องก็ต้องเอามา mix กันอยู่ดีแหละ นี่คือน้องเขาติดกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค ติดเข้าไป โอเค แล้วก็สีฟ้ามาติด แล้วก็มาบิดเป็นเกลียวเลยจ้า โอเค พอน้องได้เป็นเกลียวแล้วนะ แล้วเราก็มาปั่นเหมือนเดิม สีน้องมันแปลกๆไงก็ไม่รู้เนาะ เราไม่ได้ลืมสิ่งนั้นนะ เดี๋ยวดูว่าเอาไปทำอะไร โอเค ทำแบบนี้เลย เอามาม้วน แล้วโฟกัสไอ้ <laughs> โทไม่ใช่อะไรหรอก อยากให้เห็นใกล้ๆ ม้วน ม้วน ม้วนไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ปั่นนะ นี่อีกแค่นี้ โอเค สุดแล้ว แล้วก็สีเนื้อ ได้เวลาใช้สีเนื้อแล้วที่ทุกคนงุนงงกันมานาน โอเค ตัดออกมาแค่นี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เออไม่ใช่มันเยอะไป นี่เอามาปั่นแบบนี้ มันเป็นเส้นๆ เหมือนอันนั้นแหละ แล้วก็มาต่อกับอันนี้ ได้แล้ว lollipop คลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย พอน้อง lollipop เสร็จละ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ